ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจ๊เอ๋ ตอนนี้สลาขับรถอยู่ อย่าเพิ่งว่ากันนะ พอดีว่ามาคนเดียวเหงาอีกแล้ว แล้วมันก็รถติดด้วย ไม่ได้แบบว่า รถอันตรายมากเท่าไหร่ ก็วันนี้ก็จะเข้าไปเอาขนม จะซื้อขนมอีกแล้ว แล้วก็จะเข้าไปหาเพื่อนด้วย วันนี้ แนนซี่ไม่ได้มา เพราะว่าแนนซี่อยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าเดี๋ยวว่าขากลับจะกลับพร้อมกัน เข้ามาทักทาย ตอนนี้อยู่คนเดียวอะเนาะเหงาอีกแล้ว ฟังเพลงเพราะๆกินขนมด้วยทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืน ขนมที่จะกินเหรอ นี่ ที่จะชอบอะขนมญี่ปุ่นที่แนะนำไป อร่อยมากๆ ชอบมาก ชอบสุดๆ แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลตมูจิ ช็อกโกแลตมูจิจากฮ่องกงที่จะชอบทาน เดี๋ยวให้ดูช็อกโกแลต นี่ช็อกโกแลตคืออันนี้นะจ๊ะ อันเนี้ย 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 เดี๋ยวจะให้ดู แลจะลด นี่ช็อกโกแลต อร่อยอ่ะ มีถั่วข้างใน มันเป็นแบบว่า ไม่ได้อร่อยเวอร์มากแบบ แต่มันกินไม่เบื่อ มันแบบว่ากินเพลินมากเขาบอก ใครไปเที่ยวนะจะบอกคิดตลอดเลยอ่ะ มันถูกด้วย100 กว่าบาท หอมมาเลย ขาวจัง แล้วเติมน้ำมันอ่ะ ไม่มีที่เติมเลย แล้วก็ติด อร่อย ขนมญี่ปุ่น เมื่อวานนั้นนี่ไป ขนมญี่ปุ่นที่เอกมัย สดาก็ฝากซื้อเรียบร้อย เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเอง จริงๆจะต้องเข้าไปแต่นั้นนี่เข้าไปก่อนก็ให้นันนี่ซื้อให้เลย อันนี้จัดเต็ม อร่อยมาก ชอบเวอร์บึง ชอบรสเนี้ยสดาชอบรสเนี้ยมากๆเลยอ่ะ อร่อยมากๆ นี่ คือแบบ มันจะอารมณ์แบบ เดี๋ยวพูดให้ฟังว่ามันเป็นไง คือมันจะอารมณ์เหมือน ขนมปังเลยนะ มันจะกรอบแบบว่า กรอบแบบว่ากรอบนิ่มๆ เอาอย่างเงี้ยกรอบนิ่มๆ คือแบบยังไงอ่ะ มันแบบ มันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนขนม เอ้ย อะไรเขาเรียกอะไร ไอติมอ่ะ โคนของไอติมอ่ะ ตูดโคนมันอ่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลอ่ะ เหมือนอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เป็นแบบ มีครีม วานิลาด้วยอ่ะมันจะอร่อยขนาดไหนอ่ะเว้ยแล้วมันไม่ใช่อย่างฉันแล้วเนี่ย ตรงไหนวะ งง ก็โอ๊ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะเห็นไหม มันเป็นเหมือนโคนของไอติมแล้วก็จิ้มครีมวานิลาอย่างเงี้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะเวลาสดาเป็นคนอย่างหนึ่งเวลากินไอติมโคนที่แบบว่าเป็นรสกะทิรสอะไรอ่ะสดาจะชอบขอซื้อโคนเปล่าๆอีกอันนึงมาจิ้มคือเราชอบแบบนี้อยู่แล้วเราก็เลยชอบอันนี้มาก อร่อย ช็อกโกแลตก็อร่อยแต่เราจะชอบรสมันมากกว่า เวลามาเติมน้ำมันแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวเจ้านี้มาทักทายแค่นี้ไปจ้า